สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันนิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด หน่วยการเรียนรู้เรื่อง สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีอยู่มากมายนะคะ และมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่น ต้นไม้ ผีเสื้อ นก แมว ก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ บ้าน และก็ถนนค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถจำแนกได้สองกลุ่มใหญ่ๆนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
สิ่งมีชีวิตนะคะเด็กๆก็จะเคลื่อนที่ได้นะคะ มีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็หายใจได้นะคะ แล้วก็กินอาหารเองได้ค่ะ แล้วก็มีลูกหลานได้นะคะ แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆได้นะคะ ตัวอย่างสิ่งมีชีวิตที่มีการเคลื่อนที่และเจริญเติบโตได้นะคะ อย่างเช่นคนค่ะ คนก็จะมีการเจริญเติบโตจากวัยแรกเกิดนะคะ สู่วัยเรียนนะคะ วัยรุ่นนะคะ วัยทำงาน วัยกลางคนและวัยชรานะคะ ก็จะมีการเจริญเติบโตตามช่วงอายุของคนค่ะ สิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งก็คือสัตว์นะคะ ที่สามารถเคลื่อนที่ได้ขยายเผ่าพันธุ์ได้อย่างเช่นช้างค่ะ และไก่นะคะ เด็กๆก็จะขยายเผ่าพันธุ์โดยการสืบพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีการฟักไข่ออกมานะคะ แล้วก็ในไข่ก็จะออกมาเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ เพื่อดำรงขยายเผ่าพันธุ์ของตนเองต่อไปและสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่มีการเจริญเติบโตนะคะ ก็คือพืช ต้นไม้นะคะ พืชหรือต้นไม้นะคะ ก็จะเติบโตจากเมล็ดนะคะ เมื่อโดนน้ำแสงอากาศนะคะ ก็จะดูดสารอาหารจากรากนะคะ สู่ลำต้นทำให้แตกกิ่งนะคะ จากใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นใบเลี้ยงคู่ และเจริญเติบโตเป็นลำต้นค่ะ เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีการเคลื่อนที่ได้เจริญเติบโตเองได้นะคะ เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะตรงกันข้ามกับสิ่งมีชีวิตนะคะ สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่หายใจ ไม่กินอาหารนะคะ ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ไม่เจริญเติบโต ไม่สืบพันธุ์นะคะ แล้วก็ไม่ตอบสนองด้วยค่ะอย่างสิ่งไม่มีชีวิตนะคะก็จะมีสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นทีวีพัดลมนะคะแล้วก็บ้าน รถยนต์ค่ะ แล้วก็ถนนนะคะที่เกิดจากการสร้างจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเด็กๆก็จะมี ก้อนเมฆนะคะบนท้องฟ้านะคะเด็กๆและก็พระอาทิตย์นะคะก็เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะเด็กๆเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นและสิ่งไม่มีชีวิตที่ธรรมชาติสร้างขึ้นแล้วนะคะเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโทษจากสิ่งมีชีวิตและโทษจากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะการตัดต้นไม้ทำลายป่าก็จะเกิดจากฝีมือมนุษย์นะคะปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองก็มาจากฝีมือมนุษย์เช่นกันนะคะโรงงานที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะก็จะปล่อยสารพิษสู่บรรยากาศนะคะแล้วก็ควันจากรถยนต์นะคะทำลายชั้นบรรยากาศทำให้เกิดมลพิษทางอากาศค่ะเด็กๆโทษจากสิ่งไม่มีชีวิตนะคะที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะอย่างเช่นฝนตกหนักนะคะก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตแล้วใช่ไหมคะสามารถบอกได้ว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไรไม่มีชีวิตคืออะไรนะคะและเด็กๆก็ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเด็กๆมาทำแบบทดสอบค่ะภาพใดคือสิ่งมีชีวิตคะโทรทัศน์ต้นไม้ บ้านรถยนต์คำตอบคืออะไรคะเด็กๆต้นไม้ใช่ไหมคะเก่งมากค่ะใดคือสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นคะรถยนต์หมีต้นไม้ตอบอะไรคะเด็กๆรถยนต์ใช่ไหมคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ